ย้ายบ่อนมาเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือหังแรกเนาะจ้ะที่เพาะอยู่พูจ้ะ
ที่ว่ามันหล่นมันหล่นนี่เห็นบ่ว่าปลาน้องนี่ว่าที่เขาบ่ให้หา
นี่เนาะจ้ะมันจะมีแหล่งน้ำแหล่งน้ำแล้วก็ส่วนมากก็จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำอันนี้ก็ใกล้ทางอยู่ได้จ้ะนี่ นี่หังมันอยู่ค่อนข้างสูงอยู่จ้ะนี่เพิ่นก็สิขึ้นเนาะ ย้ายพอย้ายมาอันนี้คือหังที่ห้าที่ได้มื้อนี้แต่ก็คือคือหังแรกของจุดที่ย้ายใหม่แต่วางแผนจังซี่จ้ะว่าสิเลื่อยเลื่อยแล้วก็บ่ให้ง่ามันหักเนาะจ้ะพอบ่ให้ง่ามันหักให้ง่ามันโน้มมาหาโตใกล้ๆแล้วก็สิตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะอันนี้หังมันอยู่บ่อนนี้จ้ะอันนี้อันเพิ่นขึ้นไปบ่อนนี้ ช่วงที่รอเนาะจ้ะแม่น้องจูนแกะกินหมักไม้ท่าซะแล้ว กินหมักไม้ท่าเพิ่น นี่จ้ะหมักม่วงหน่วยบักใหญ่เพิ่นให้เนาะจ้ะแม่น้องจูนก็เลยว่าเออถ้าให้ก็ขอในเด้อเอาสามหน่วยเอาของเพิ่นสามหน่วยแล้วอันนี้แม่น้องจูนเก็บมาแซ่บจ้ะแม่น้องจูนกินไปสามหน่วยแล้ว นี่จ้ะ แม่น้องจูนสิให้เบิ่ง นี่จ้ะ มักไข่จ้ะมักไข่มักท้อเนาะจักบอนอื่นเพิ่นฮ้องจังใดแม่น้องจูนฮ้องมักท้อบอนอื่นเพิ่นฮ้องมักไข่นะจ้ะ นี่เนาะจ้ะเนาะแซ่บจ้ะแซ่บ นะ แม่น้องจูนว่าแซ่บ นี่จ้ะเนี่ยพาค่อยหาลุงวิไลเราฝนอยู่ได้เข้าอยู่ได้เอาเหรอ เออ ของลุงจอกแห้งเข้าแล้ว นี่จ้ะนี่จ้ะ อุ้ย อุ้ย หล่นจ้อยบ่ได้กิน คาแต่โซหลาย แซ่บ นี่จ้ะ สิถ่ายเอาไทยเอามิ้มกะ มันไกลพวกนะจ้ะที่จริงมันบอกไกลแต่ในกล้องแม่น้องจูนบ่มีเลนกล้องอะนะมันก็เลย มันก็เลยบ่เห็น เดี๋ยวถ้ามีคนติดตามหลายเนาะค่ะถ้ามีคนติดตามมีคนกด อันนี้หลายมีคนติดตามหลายแม่น้องจูนก็ซื้อซื้อเลนกล้องมาใส่เนาะจ้ะ ซื้อแบตเตอรี่มาเนาะจ้ะแม่น้องจูนมีแบตสำรอง แม่น้องจูนมีแบตสำรองแบบนี้มันก็เสียเนาะจ้ะแม่น้องจูนก็เลย เบิ่งก่อนจ้ะถ้ามีคนติดตามหลายก็สิลงทุนเนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะจ้ะ แซ่บจ้ะแซ่บแซ่บ แม่น้องจูนเคยกินบางต้นมันบ่แซ่บแบบนี้ใช่ไหม กำลังจะอื้อปุ่ม <laughs> นี่จากกระบอสูงซ้ำใดเนาะจ้ะหัวคนแล้วก็ขึ้นมานี่ เพียงแต่ว่าในกล้องมันคือสูงแต่ก็ว่าพอสูงก็สูงจังน้อยอยู่ เอามันสิบ่รุดเอา
บ่บ่รุดผูกเกี่ยวอยู่
เพิ่นสิหย่อนลงมาเลยฮะเนาะ หังต่ำๆเนาะจ้ะที่หาเลาะมาก็เห็นกะ มันมีหอยคนเอาแล้วจ้ะมันก็เหลือแต่หังสูงๆที่เพิ่นบ่เอา เฮาแบบมื้อนี้เฮาตั้งใจมาแล้วเนาะจ้ะต่ำสูงพอเอาได้เฮาก็ต้องเอาแล้วจ้ะบัดนี้
โอ้เครื่องวะ
นี่เนาะจ้ะก็จะย่อน ย่อนกิ่งเพิ่นลงมาจะค่อยๆย่อนกิ่งลงมา
มันจะคิดปุ๊บไปรถได้
ย่านทางเทิงฮับบ่ทันว่าติ
เลือกถึงรถได้
ได้แล้วมีกรรไกรตัดกิ่งอยู่พี่วิไลได้แล้วนี่
บ่บ่หันมันเนียงแล้วคุณปล่อยเลย
หืม
ปล่อยเลย
ลุ
มันที่บ่แตกบ่
ลุงวิไลสิโน้มเข้ามาพี่เหรอ
บ่บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพัน
หืม
ตัดเอายื้อตัดเอาแป๊บเดียวเอาเอาเอาจะ
โอเค คีบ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 
เออจะ <laughs> พอจะปล่อยนะมันเลยเนื้องไปเลยเดี๋ยวตัดเอาไป ตัดเอาแป๊บเดียวเดี๋ยวลุงจอกเราสิได้
เชือกจะรุดมือแล้วนี่
ปล่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวนิดเดียวอู้หางบักใหญ่น้ำหวานหลายได้จ้ะนี้หางงาม หางงามจ้ะ นี่เนาะจ้ะ
บ่ถึง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเออเออ
โอ้ยอยากทิ่มพ้าลงไปเลย
อืม โอเค
เดี๋ยวได้เขาทิ่มพ้าลงไปครับพี่
โอเค ได้แล้วปล่อยเลย ปล่อยเลยลุงเจ้า นี่จ้ะนี่จ้ะ
ไปไปไป
โอ้ยหัวน้ำหวานงามขนาด โอ้งามหัวน้ำหวานงามงามจ้ะนี่ งามงาม นางกะนางกะยังมีกำลังอ่อนดีอยู่จ้ะ เดี๋ยวก็สิไปกวดแม่เพิ่นออกนะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ กวดแม่ออก นี่จ้ะกระพ่นควันยาสูบใส่จักหน่อยเนาะ สะดวกสบายแม่กะบ่บ่เสียหายจ้ะ เพียงแต่กะธรรมชาติเนาะจ้ะวัฏจักรของชีวิตก็ขอหังขอน้ำผึ้งจักหน่อย นี่จ้ะนี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะฝ่ามือแม่น้องจูนเนาะอันนี้ก็กลายมาที่อยู่ นี่จ้ะนี่จ้ะ คือก็กลัว แบบศอกอยู่ นี่จ้ะนี่จ้ะศอกแม่น้องจูนเนาะ
น้อยใหญ่เนาะ
อืมนี่นี่ เนาะจ้ะเนาะ งามจ้ะหังผึ้งน้ำหวานแล้วก็อันนี้โตอ่อนนางอ่อนก็ยังอยู่จ้ะหัวน้ำหวานก็งามจ้ะ งามงามงาม รับลำบากแม่น้องจูนกะ นี่จ้ะเพิ่นวิวิหัง
ไหนว่าเล็กตัดนะ
มันออกนางแยกน้ำหวานแยกแยกนางจ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้แม่น้องจูนเอ็ดเละเบิด แม่น้องจูนเอ็ดบ่เป็นเนาะจ้ะ แบบนี้ก็เลย
คือบ่เอาตัวนั้นออกน้ำ
นี่จ้ะ ตัวใด
น้ำเนี่ย บ่
มันมันรวมกันไปแล้ว
บ่บ่เดี๋ยว
ก็อย่ามัน
เอาถือไว้ถือไว้จะเข้า อันนี้มันกิ่งน้อยซะแล้ว
ถือว่าเต็มครับเนาะตัวนี้
อืมเต็มงามงามพุทธจะหัวน้ำหวานอ่อนสอน
อันนี้มันกิ่งน้อยมันก็เลยคูลง
อือกับค่อยขับรถค่อยตำหน้าตำหลังนะค่อยพอบอมาใส่รถคันพี่ เอา
มันที่ดูดนะนั่นมัน
อืม
ดูดแล้ว
ก็อย่ามันแยกไว้อันนี้ต่างหากรถไปเตอแยกไว้กินต่างหากน้ำมัน
โอ้สายออกมาคุมน้ำมันโพด
เมื่อเตะมาใส่นี่
อันนี้มันบีออกแล้วนี่
อืม อืม
เดี๋ยวมันต้องใช้ครีมตัด
ตัดอีกเนาะ อืม จ้ะหน้านี้สิเป็นหน้าดอกมันปลาจ้ะ ดอกมันปลาหรือดอกกันเกานะจ้ะนอกจากนี้แถวนี้มีหลายจ้ะ ต้นมันปลาหรือต้นกันเกานะจ้ะเห็นหลายต้นแบบนี้ ก็สิว่าพากันเลาะเบิงแถวนี้เนาะจ้ะเนาะ เป้าหมายเนาะจ้ะมากะสิหาเบิงแถวนี้มัน นี่นะจ้ะ หาไปหามาเพิ่นกระเพาะอยู่ได้จ้ะห่างหนึ่งอยู่ในต้นอันนี้เลยนี่จ้ะ อยู่ประมาณ อยู่ตรงนี้นะจ้ะมันกล้องแม่น้องจูนมาแนมบ่เห็นเนาะนี่นี่นี่เห็นลิบลี่ลิบลี่นี่จ้ะ
โอ้ยมันแดงเนาะ
กล้องมัน เนี่ยแหละจ้ะเห็นสำนี้เนาะ เดี๋ยวก็สิพากันเอานะจ้ะก็บ่สูงสำไรแต่ในกล้องมันคือสูงนะจ้ะเนาะ ก็สิขึ้นนี่นี่จ้ะ
เสียบขึ้นมามันเสียบ
วางแผนและเอ็ดคือเก่าจ้ะเพราะว่ามันอยู่สูงเนาะ ก็สิตัดแล้วก็เนื้องลงมาคือเก่านะจ้ะเนาะ
กิ่ง กิ่งมันหน่อย
ย่านมันปีนลงทางพี พอดีจังหวะควันมาพอดีแบบนี้ตอน ตอนอันหักลงมาบ่ได้ถ่ายจ้อย ขาแต่งมแนวอื่นอยู่ นี่จ้ะ หังใหญ่เติบอยู่จ้ะพอลงมาแล้วก็ได้ เดี๋ยว มันเคือง อ้อมไปถ่ายทางพุทธก็ อึบ อึบ
อุ้ย
ฮะ
ขยะ
หักจ้อยเหรอ
ขยะไอ้มันไอ้มองนั่ง
หักจ้อยจ้ะ เออ หัวน้ำหวานบักง่ายจ้ะ
เดี๋ยวเขียว ไปไปไป
จะหัวน้ำหวานบักใหญ่เด้อจ้านี่ก็ได้ งามจะหัวน้ำหวาน
งามงาม
อืม นี่จ้ะ หางขาดที่เอานางเพิ่นแบบนี้ อุ้ยไปตาหักแทะ <laughs> ไปตาลุดมือแทะมัน ไปตาลุดมือปุ๊แท้พี่ <laughs>
อืม
อะเด <laughs> ว้าแล้ว <laughs> นี่จ้ะ
ไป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 
อันนี้หางเพิ่น มันใกล้สิอันนี้แล้วนี่เป็นหางแก่แน่แล้วจ้ะแต่ก็ยังว่าเพิ่นก็ยังอยู่อยู่นะจ้ะ นี่ปัดออกแล้วเพิ่นก็บินมาเกาะที่เจ้าอันนี้ นี่จ้ะอันนี้คือนางพญาเด้อจ้ะนี่อันห้อยตุ่มๆใหญ่ๆนี่จ้ะนี่คือนางพญาที่เป็นตุ่มใหญ่ๆนี่เนาะ นี่จ้ะ
นี่นางพญา
จ้ะ
อืม
อันนี้นางพญามัน แล้วก็พอเพิ่นอันนี้เพิ่นสิย้ายหังเพิ่นก็สิแม่นางแม่นางพญาก็สิแยกออกไปแยกออกไปเป็นหังใหม่ไปจ้ะ เนี่ย นางพญาโอ้
นี่นี่นี่
ไปแล้วเอาเมื่อกี้นี่นางพญา
อืม แม่ใหม่มันแม่เก่ามันสิแม่แม่เก่านางพญามันสินี่
ใช่ ใช่ นี่จ้ะ อันนี้ไปใส่แล้วนี่นี่นี่แม่นางพญา
อืมนางพญา
นางพญาด้วยจ้ะนี่แม่บักใหญ่
แม่ ไอ แม่เก่านี่มันสิถึกนางพญาแม่ใหม่ขาไล่ไล่ออกจากห้างไปไปแยก
นางพญาผึ้ง แม่นเหรอ อืม ฮะ บ่ได้อาจับแม่นางพญากับผึ้งน้อยมาเปรียบเทียบกันเนาะ นี่จ้ะ อันนี้สิเป็น สิเป็น
ล่ามไปสั่นบ่จอด
อันนี้เป็น นี่จ้ะเป็นตัวน้อยเนาะจ้ะ อันนี้เป็นนางพญา นี่จ้ะ แม่น้องจูนพาเบิ่งเนาะ แม่น้องจูนพาเบิ่งอันนี้เขาห้อง เห็นแต่แม่บินอยู่นะจ้ะ หางมันสิอยู่ใต้ดินพูจ้ะ บ้านแม่น้องจูนห้องแมงขี้สูดนะ บ่รู้ว่า ทางอื่นห้องหยัง มันสิอยู่แถวนี้แล้วจ้ะ หาปากหางเพื่อนมาเพราะอันนี้เป็น หางสิอยู่ในดินนะจ๊ะเนาะ ผู้ใส่บุปากหาง หาพอพอจ้ะเพราะแต่แม่ยั่วๆอยู่เนาะ นี่จ้ะนี่จ้ะ แม่หลายจ้ะแม่ยั่วๆยั่วๆอยู่อยู่ในโพนเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าแม่น้องจูนบ่เพาะ นี่คือแม่เพื่อนเนาะจ้ะนี่นี่ แต่แม่น้องจูนบ่เพาะปากหาง อัน ไทยทางพูนเพิ่นกะ ฮ้องแล้วจ้ะเพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้องให้เลาะออกไปอีกครั้งหนึ่งแม่น้องจูนก็สิได้เลาะไปหาเพิ่นกะบัดนี้ อันนี้จ้ะอันนี้ก็คือปากหังเพิ่น อีกบ่อนหนึ่งนะจ๊ะนี่ นี่คือปากหังไอ้ที่บินบินอยู่เมื่อกี้นี้นะจ๊ะ อันนี้เป็นบลูหังเดียวกันฮึแปลวมันฮึอีหยังบุมันก็มาอยู่บ่อนนี้เนาะ แต่แม่เพิ่นก็บินอยู่ บินอยู่ประมาณนั้นเนาะจ้ะอยู่ตรงนั้น แต่ว่าไทยพุ่นก็ฮ้องเอาแม่น้องจูนและแม่น้องจูนสิไปหาเพิ่นกับบัดนี้เลาะไปหาเพิ่นก็ คุยกันไว้เนาะจ้ะว่า สิมา มาแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงบ้านเนาะจ้ะ มาเช้าแน่แล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงบ้าน แต่กับบัดนี้ออกมาเพื่อมาจ้ะเพื่อรวมตัวกันได้ก็สิบเอ็ดโมงกว่า มาแล้วตอนนี้ก็ อ่า เที่ยงนะสิเที่ยงกว่าจักน้อยนะจ๊ะก็ได้นะหังไปแล้ว น่าจะห้าหังน่าจะเนาะ ห้าหัง แล้วบัดนี้ก็ เบิ่งเพิ่นว่าสิเอาจังใดเพราะว่าเพิ่นห้องแล้วเพิ่นสิกลับบอกเพิ่นสิหาอีกจักน้อยนะจ๊ะเนาะ